วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้นะครับงานสัมมนาทางวิชาการที่จัดโดยชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากรเนี่ยจัดขึ้นก็โดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับความรู้ความเข้าใจนะครับให้กับผู้ประกอบการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางศุลกากร ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราได้จัดในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิพิเศษและก็สิทธิประโยชน์ ทางศุลกากรนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับก็คือการเผยแพร่ความรู้ วัตถุประสงค์ที่2ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับความร่วมมือระหว่าง ชมรมสายสัมพันธ์ศุลกากรนะครับกรมศุลกากรแล้วก็รวมทั้งผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการนำเข้าส่งออกนะครับเนื่องจากว่าชมรมสายสัมพันธ์เป็นชมรมที่จัดตั้งขึ้นมานะครับโดย เจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพนักงานศุลกากรที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับซึ่งเราก็มองเห็นว่าการจัดตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งคือทำประโยชน์เพื่อสมาชิกนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนทางการค้านะครับซึ่งเราก็ได้มี ความร่วมมือที่ดีมาตั้งแต่ตอนที่เรารับราชการนะครับจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าจะเกษียณอายุไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่าความร่วมมือที่ดีเนี่ยระหว่างเจ้าหน้าที่ระหว่างผู้ประกอบการระหว่างผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของงานศุลกากรเนี่ยก็จะช่วยทำให้เศรษฐกิจแล้วก็การค้าระหว่างประเทศของไทยเนี่ยนะครับเจริญก้าวหน้าต่อไปยิ่งขึ้นเราก็มีนโยบายนะครับที่จะจัดกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับเป็นระยะระยะนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกอบการนะครับสนใจในเรื่องใดเฉพาะด้านหรือว่าจะเป็นในเรื่องภาพกว้างนะครับซึ่งเราก็ยินดีที่จะ นำข้อคิดเห็นนะครับนำความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยมาจัดกิจกรรมในลักษณะนี้นะครับเพื่อสังคมต่อไป
5 ล้าน ยังไม่รวมค่าอื่นๆอีก อันนี้คือคิดเล่นๆนะคะ ก็มันก็เลยเป็นเหมือนกับประมาณว่าคุณต้องเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยอยากให้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะว่าเฮ้ย
ส่วนมากมาจะนำเข้าของนำเข้าส่งออก ส่งออกนำเข้าส่งออกบางครั้งเราไม่รู้ที่ procedure ยังไงบางครั้งเข้าใจผิด ปัญจะก็มีปัญหาใหญ่แต่ที่น่า คิดว่าต้องช่วยเยอะมั้งเพราะว่าเราบางครั้งเรารู้สึกน้อยบางครั้ง เราแค่อ่านจะหลังสือบางครั้งต้องคุยกับที่เจ้าหน้าที่ดีกว่า
ก็ได้รู้ว่ามันมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับที่แบบคนทำธุรกิจจะเอาไปใช้ได้เพื่อแบบเหมือนลดต้นทุนแล้วก็เสริมศักยภาพ ของธุรกิจครับจริงๆค่อนข้างใหม่กับเรื่องนี้มากๆเลยครับก็มันทำให้รู้ว่ามันมีแบบ เนื้อหาอะไรบ้างหรือ context อะไรบ้างที่เราสามารถแบบ อาจจะไปต่อยอดได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อแบบเอามาใช้ประโยชน์ได้ครับ
เวทีเราก็มีเวลาไม่มาก แต่คิดว่า เป็นการ สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างกรมศุลกากร โดยผ่านชมรมสายสัมพันธ์นะครับ ในการที่จะสร้างความเข้าใจ เพราะบางอย่างผมมั่นใจว่า ผู้ประกอบการเราก็ใช้ตัวแทนออกของอยู่ อาจจะมีช่องทางที่ ยังไม่เข้าใจบ้าง ต่อไปในอนาคตชมรมสายสัมพันธ์ก็จะเป็นสื่อกลางให้กับพวกท่านๆนะครับที่ในการที่จะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่คิดว่า อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน ก็คงจะใช้ประโยชน์จากเวทีแห่งนี้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นแล้วคิดว่าหลังจากที่เราได้สัมมนาไปแล้วเนี่ย ก็จะมีความผูกพันมากขึ้นนะครับเรามีข้อมูล มีที่อยู่มีบริษัทมีรายชื่อของผู้บริหารต่างๆเนี่ยหวังว่านะครับผู้ประกอบการก็ใช้บริการชมรมสายสัมพันธ์ได้ นะครับนอกจากใช้ช่องทางตามปกติ นะครับก็เป็นวัตถุประสงค์หลัก ในการที่เราสัมมนาวันนี้นะครับ